สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมนู A la carte
Have you any idea why?
A la Carte ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นกึ่งปาร์ตี้กึ่งแข่งกันเก็บแต้มนะครับ แล้วก็มีเทคนิคหน่อยๆที่เราจะต้องพยายามสร้างสรรค์เมนูของเรานะครับ เป็นเชฟกระทะเหล็กให้ได้นะครับ ใครที่สามารถทำเมนูได้ อ่าแต้มเยอะที่สุด คนนั้นก็จะเป็นคนชนะไป หรือว่าได้มิชลินสตาร์นะครับ ถึงจำนวนหนึ่งก็จะชนะเกมไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม มาดู setup เกมนี้กันดีกว่านะครับ ลืมบอกไปนิดนึงเกมนี้มีเป็น dexterity เกมด้วยนะครับ ถือว่าเป็น dexterity เกมด้วยหรือคือเกมที่ต้องใช้ความสามารถในการขยับในการดีดในการดึงในการอะไรพวกนี้นะครับ ที่ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะครับผม เริ่มมาแต่ละคนจะได้กระทะคนละหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เตาเกาแต๊สคนละหนึ่งอันนะครับ ซึ่งมันเอามาประกอบกันได้ตามนี้เลย หรือถ้าขี้เกียจประกอบก็ไม่ต้องใส่นี้ก็ได้ ก็แค่วางราบๆไปกับพื้นปกติก็ได้นะครับผมแล้วก็เซตค่าความร้อนของเกาแต๊สไว้ที่ศูนย์นะครับ นอกจากนั้นเราก็จะเรียงอันนี้ครับ วางแผ่ไว้ตรงกลางโต๊ะนะครับ ให้ทุกคนสามารถเลือกหยิบได้ ย้ำว่าเลือกหยิบได้ แต่ว่าอันเนี้ยผมขอประหยัดเนื้อที่ให้กล้องมันแบบเห็นในเฟรมเฟรมเดียวไปเลยละกัน ก็ผมขอวางซ้อนไว้ละกันนะครับผม แล้วก็จะมีถังขยะ อันนี้จะเป็นที่ที่แบบ เอ้ย เราทำเมนูเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีถ้วยกาแฟ และก็ดาวมิชลินนะครับผม ผมไม่รู้เรียกอะไร มันเรียกดาวมิชลินแล้วกัน พอดีต้องมีซิงค์น้ำด้วย เอาซิงค์น้ำมาหน่อยแล้วกัน จะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ มันเป็นแค่ เขาเรียกอะไรนะ ส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เกมดูน่ารักซิงค์น้ำเนี่ยเอาไว้เทพวกส่วนผสมที่เราไม่ใช้หรือใช้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เทใส่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวตอนหลังนะครับผมเริ่มมาครับ แต่ละคนก็จะผลัดกันครับ หยิบไอ้นี้ก่อนเลยเมนูที่ต้องการจะทำโดยที่แต่ละสีเนี่ยมันจะเรียงลำดับความยากไว้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำทุกสีอยู่ดี เพราะว่าเวลาเราทำสีไหนเสร็จแล้วเนี่ยเราห้ามหยิบสีเดิมซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราอยากจะเลือกทำยากก่อน หรือจะทำง่ายก่อนนะครับผม แต่ถ้ามันจะมีบางกรณีที่เราไม่สามารถหยิบสีอื่นได้แล้ว สมมติทำไปสี่อันแล้ว และอันนี้มันหมดแล้ว เราสามารถหยิบสีที่มันซ้ำได้ สีไหนก็ได้นะครับผม ถ้ามีกรณีนั้นเกิดขึ้น นอกจากนั้นก็จะมีแพนเค้กด้วยนะครับผมก็คือแต่อันนี้จะแจกให้คนละอันเลยเป็น individual เลยคือไม่ต้องแย่งกันมีคนละอันแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องแย่งกันหน่อยอยากได้อะไร สมมุติผมเริ่มมาขอกลางๆแล้วกัน เอามาปุ๊บใส่กระทะไว้นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นได้ลืมไปทุกคนจะได้ถ้วยกาแฟมาคนละหนึ่งอันด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ได้นะครับ อันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ก็เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันว่าอันไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ขอหยิบมาก่อนแล้วกันโชะนะครับ เสร็จแล้ว เริ่มที่ผู้เล่นคนแรกนะครับ เขาก็จะได้นี้สามอัน อันนี้จะเป็นเหมือน action token เวลาทำหนึ่ง action แล้วก็ส่งอันหนึ่งให้คนทางซ้าย ทำ action ที่สองส่งไปทำ action ที่สามส่งไป พออันเนี้ยอยู่แต่คนทางซ้ายทั้งสามมาแล้วก็จะตาเขาต่อเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายคือแต่ละตาเนี่ยจะผลัดกันเล่นคนละสาม action นั่นเองนะครับผมอ่าเวลาเริ่มเล่นครับ เรามีสาม action ใช่ไหมทำอะไรได้บ้าง action แรกคือทอยลูกเต๋า เราสามารถทอยลูกเต๋าได้ทอยลูกเต๋าเพื่ออะไรล่ะ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับเกาแต๊สของเรานะครับผมอ่าอย่างเช่นถ้าทอยได้สองเกาแต๊สก็จะขึ้นสองระดับนะครับทำไมเราถึงต้องเพิ่มอุณหภูมิล่ะ เพราะว่าในอาหารเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่ามันจะเสร็จได้ยังไง มันจะเสร็จได้ต่อเมื่ออุณหภูมิอยู่ที่สี่หรือห้านะครับ ถ้าอยู่ที่หกนี่ไหม้เลย เวลาไหม้ก็ทิ้งถังขยะไปเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นแต้มนะครับว่ามีกี่แต้มตอนจบเกม แล้วก็อันนี้จะเป็น ingredient ที่เราจะต้องเอาเครื่องปรุงสีแดง แล้วก็เครื่องปรุงสีเขียว อ่า ผมเรียกว่าใบโหระพากับพริกหยวกแล้วกัน ผมเดาเอานะครับสองเนี้ยจะต้องอยู่นี้อย่างละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับผม มีเกินได้ไม่เป็นไร อ่า มาดูเงื่อนไขในที่ทำให้อาหารเจ๊งก่อนแล้วกัน อย่างแรกคือไหม้นะครับ ถ้าไหม้เนี่ยถึงนี่ก็เจ๊งนะครับ หรือมีส่วนผสมชนิดเดียว สาม อันขึ้นไปก็ถือว่าเจ๊งนะครับ ถือว่ามันรสรสมันจัดไปกินไม่ได้แล้วนะครับผม ถ้าอย่างเงี้ยคือกำลังดีนะครับ หรือถ้ามันเกินมา หนึ่ง อันก็โอเคไม่เป็นไร มันยังไม่จัดไปเท่าไหร่ มันก็รสจัดหน่อยนะครับ คือคนที่นี่เขาชอบกินรสแบบมินิมอลนะครับผม ไม่จัดเกินไปนะครับ แล้วก็พอมีรสชาติอะไรประมาณนั้นนะครับผม จัดขึ้นได้ แต่ถ้าจัดจนเกินไปก็คือมี สาม เม็ดที่สีเดียวกันเนี่ย เจ๊งไปเลยนะครับ อ่ะ มาดู action กัน action แรกผมสามารถเลือกเครื่องปรุง ingredient เนี่ยเหยาะลงไปได้ อันนี้ส่งมาทางซ้ายไหมผมขอเหยาะสีแดงก่อนเลย วิธีเหยาะออกมานะครับ ก็คือเราจะเหยาะได้แค่ทีเดียวเท่านั้น ต่อให้มันไม่ออกก็ถือว่าหมดแล้วนะหนึ่ง action หรือถ้าออกมากกว่าหนึ่งเม็ดก็เป็นหนึ่ง action เช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นผมขอจัดเรียงก่อน เพราะเราไม่ต้องการเม็ดสีขาว เม็ดสีขาวเนี่ยจะไม่มีอะไรต้องการเลย แต่ถ้าลงไปไม่เป็นไร แต่ถ้าลงไปถึงสามเนี่ยก็ถือว่าเจ๊งเลยนะครับผม สีขาวนะ แต่ถ้าลงไปหนึ่งอันสองอันไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำอาหารให้ perfect ได้ก็คือมีอย่างละหนึ่งเนี้ยและและอุณหภูมิตามเนี้ยนะครับ เราจะได้มิชลินสตาร์ด้วยหนึ่งอัน ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าเรามีสามอันเราชนะเกมไปเลย คือชนะไปเลยไม่ต้องสนใจเลยว่าว่าเราจะทำได้คนอื่นจะแต้มนำหรือยังไงนะครับผม อ่ะโอเค พร้อมนะครับ เหยาะได้ทีเดียวเท่านั้นหนึ่ง action หนึ่งสองสามอือไอเราไปสองอันเลยวะ <laughs> มันจะไม่สามารถเหยาะเหยาะอย่างนี้เลยนะต้องปึ๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่เป็นไรไม่สำไม่ถือว่าไม่ perfect ละนี่ action แรก action ที่สองอ่าสีเขียวไปเลยเอออันนี้อยู่ดีอยู่ดีเหยาะแค่เดียวพออ่าอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าได้ถือว่าได้นะครับ เกือบร่วงเกือบร่วงอ่ะต่อไปนะครับ action ที่สามผมขอขึ้นขึ้นไฟเร่งไฟหน่อยลองลองเร่งไฟให้ถึงสี่ถึงห้าเนาะก็ถอยปั๊บได้ถ้วยน้ำชาว่ะก็ไอ้ถ้วยกาแฟก็สามารถหยิบถ้วยกาแฟมาได้หนึ่งอัน ซึ่งถ้วยกาแฟเนี่ยตาหนึ่งเราสามารถใช้ได้หนึ่งอัน ถ้าอยากใช้เหมือนเนี้ยถ้าใช้ปุ๊บผมก็ได้เหยาะเหยาะอีกหนึ่งอันนะครับ หรืออันนี้เอาไว้ใช้ตอนทำเสร็จมันจะเพิ่มแต้มไป เอามาเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้แล้วกัน ก็ตาคนต่อไปเลย คนต่อไปก็ทำสาม action นะครับผมวนมาตาผมผมก็ทำสาม action เหมือนเดิมนะครับ หาก เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่มันตรงตาม requirement นี้ปุ๊บก็ถือว่าอาหารเสร็จแล้วนะครับให้เอาให้เอาอันเนี้ยเทใส่ซิงค์ปึ๊บ แล้วก็อันนี้นะครับ พลิกด้านมานี่เสร็จแล้วแล้วก็วางไว้ตรงนี้เนี่ยตอนจบเกมเป็นสามแต้มนะครับคือ artwork แต่ละอันก็แบบฮาๆทั้งนั้นนะครับนี่เลยเป็นขวานเฉาะสปาเกตตี้เลยเพราะชื่อมันชื่อว่า slasher spaghetti slash แปลว่าฟันนะครับ <laughs> slasher spaghetti นะครับเฉาะลงไปในสปาเกตตี้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยเสร็จอันนึงแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเลือกเมนูใหม่ทันทีนะครับอ่าขอมาดูเมนูพิเศษหน่อยนิดนึงนะครับอ่าบางเมนูมันจะมีกากบาทดาวแบบว่าทำให้ perfect ยังไงก็ไม่ได้ดาวเพราะมันง่ายไปนะครับอันนี้วิธีทำแพนเค้กง่ายมากแค่เร่งไฟให้หนึ่ง หนึ่งถึงหกคืออย่างน้อยมีหนึ่งอ่ะแล้วก็ flip แพนเค้กให้ได้นะครับถ้าเราเลือกอันนี้เนี่ย แอคสาม action คือการ flip เลยนะครับสาม action คือการทอยอ่ะสมมติผมเลือกอันนี้พอถึงตาผมผมจะส่งอันนี้ทั้งหมดไปให้คนทางซ้ายเลยแล้วก็ทะลุต่อทันทีปั๊บอ่ะสามขึ้นไปสามครับ โชะ แล้วก็พลิกด้านอ่าถ้าพลิกได้จะเสร็จเลยเพราะไฟถึงแล้วถ้าพลิกไม่ได้ก็จบตาเลยนะครับ ไม่ได้เนี่ยจบตาตาคนต่อมาวนมาตาผมใหม่ผมก็ทอยใหม่ มันบังคับให้ทอยอันนี้คือทุกคนวนไฟคนละหนึ่งนะครับทุกคนนะหมายความว่าถ้าวนไปปุ๊บแล้วมันไหม้คนอื่นก็ซวยนะครับก็ต้องทิ้งทิ้งของไปนะครับอ่านี้ผมวนมาแล้วแล้วก็ต้อง อ่าเฮียไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าผมยังพลิกไม่ได้ต่อไปเรื่อยจนไฟมันถึงเจ็ดเนี่ยคือมันก็จะไหม้นั่นเองขอทำให้ได้ก่อนสักที อ่าได้แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือได้ห้าคะแนนไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูแต่ว่าทำได้ครั้งเดียวนะแต่ละคนจะมีคนละอันนะครับก็เป็นตัวปั๊มแต้มได้อย่างดีเพราะแต้มเยอะมากๆเลยนะครับ อ่า เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีใครทำเมนูได้ถึงห้าเมนูปึ้งก็เกมจบเลยนะครับพอจบเนี่ยก็ให้มานับแต้มวัดกันว่าใครได้เยอะสุดคือคนที่มีห้าเมนูแต้มอาจจะไม่ได้เยอะสุดก็ได้นะครับผมนอกจากนั้นครับก็จะมีมิชลินสตาร์สามอันใครได้สามอันปุ๊บตัดจบเลยก็คนนั้นชนะไปเลยนะครับแล้วก็ แค่นี้แหละครับใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะเดี๋ยวมาดู ถ้วยพวกนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็จะมีอันนี้เหยาะฟรีอันนี้สลับสลับหม้อกันเลยเหมือนผมทำเมนูอะไรอยู่เขาทำเมนูไม่รู้กูสับเลยนะครับผมจะได้ทำเมนูนั้นแทนเขาเลยนะครับอันนี้คือลดไฟเราสามารถลดไฟได้แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะไหม้แล้วขอลดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มแต้มเนี่ยเมื่อกี้ผมมีผมไว้วางไว้เงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นสี่แต้มไป อ่าสลับหม้อ เพิ่มแต้มเหยาะของอันนี้ได้อีกสาม action โกงมากๆเลยมันตาหนึ่งเล่นได้หก action เลย อันนี้ก็สาม action เหยาะ อ่ารถไฟหมดแล้วนะครับไม่มีแค่นี้เลยนะครับอ่าได้มายังไงทวนอีกทีก็คือทอยได้ ไอ้นี่ทอยได้ถ้วยกาแฟนะครับ นอกจากนั้นมีอะไรอีกมาดูเมนูต่างๆดีกว่าว่ามีอะไรที่พิเศษพิเศษบ้างอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เงื่อนไขปกติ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  เงื่อนไขปกติเงื่อนไขปกติเงื่อนไขปกติยังไม่เจออ่ามีมี อยู่ไหนวะ มีอันนี้ไฟศูนย์อันนี้คือต้องห้ามเร่งไฟเลยนะถ้าไฟหนึ่งปุ๊บไหม้เลยนะครับระวังด้วยเป็นพวกสลัดนะครับพวกนี้คือเราต้องไม่มีไฟนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเมนูที่แบบว่าไม่ได้ดาวก็คือแค่เร่งไฟถึงเจ็ดก็ได้แล้วแต่ว่าไม่ได้ดาวนะเมนูนี้ไม่มีทางได้ดาวแน่นอนก็เอาไว้ทำแบบง่ายๆทอยลูกเต๋ารัวๆนะครับผมก็นี่ก็คือ อ๋ออันหนึ่ง ผมผมน่าจะอธิบายผิดอันนี้น่าจะไปเหยาะเครื่องปรุงให้คนอื่นมั้งเหมือนไปทำลายอาหารคนอื่นอะเหยาะให้เขาอันหนึ่งนะครับเผื่อแบบว่ารสมันจะจัดไปแล้วทำให้เขาเจ๊งไปอะไรเงี้ยแต่ระวังเหยาะแล้วกลายไปช่วยคนอื่นเขานะอ่าก็อธิบายผิดนิดหนึ่งนะครับโทษทีนะครับ หมดแล้วครับนี่ก็คือทั้งหมดของ A La Carte นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับช่วงนี้ผมจะตาเขียวไว้หน่อยๆนะครับ <laughs> เจาะคิ้วมาไม่หายทีแต่ก็ไม่ได้บวมไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเกมต้องบอกว่าก็อย่างที่เห็นนะครับเกมก็ตามนี้นะครับเป็นแนว dexterity มัน dexterity ตรงไหนก็คือมีทั้งการ โยนแพนเค้กถูกไหมแล้วก็การเหยาะอันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเกมแนว Family ที่ gateway เข้าใจได้ไม่ยากที่พยายามแข่งกันเก็บแต้มแล้วก็แต้มใครเยอะสุดคนนั้นชนะแล้วก็มีเงื่อนไขอีกวิธีหนึ่งถ้าแบบว่าเฮ้ยแต้มกูไม่ทันแล้วกูเอาเมนูง่ายๆเน้นเก็บดาวก็ได้เผื่อที่จะแบบพลิกกลับมาชนะได้นะครับก็เป็นเกมที่แบบว่าเราต้อง บริหาร action ทำไงก็ได้ให้เราใช้สาม action ให้ได้คุ้มที่สุดแล้วก็เลือกเมนูที่คิดว่าเฮ้ยมันทำได้ แล้วก็ได้แต้มนะครับแล้วก็รีบ rush ให้มันถึงเมนูที่ กำหนดให้ได้อ่าห้าเมนูนะครับก็ทำให้ปิดเกมแล้วก็อาจจะชนะได้ส่วนใหญ่คนที่ทำได้ห้าเมนูเนี่ยก็มักจะชนะก่อนมักจะชนะนะครับส่วนใหญ่แต่ก็มีบ้างที่แบบว่าคนทำได้สี่เมนูแต่แบบแต้มเขาเยอะมากเลยก็มีนะครับผมอ่าส่วนที่ชอบนะครับคือ component น่ารักดีนะครับคือมาเป็น กระทะเลยนะครับน่ารักมากอ่าแล้วก็ tile เลยหนามากต้องบอกว่าอันนี้ผมเก่าแล้วนะเป็นผลิตรอบ นู่นเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีผลิตรอบใหม่แล้วอย่างที่เห็นหลายๆร้านเนี่ยเริ่มเอาเข้ามาขายอีกแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า component จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับแล้วขวดเนี่ยเป็นขวดพลาสติกดีๆเลยนะครับผมคือคือดีมากอ่ะแบบ component เขาทำให้เราสามารถอินไปกับธีมได้โดยที่ยังไม่ต้องรู้เลยว่าเกมนี้เล่นยังไงแต่แค่ดูอุปกรณ์ดูอะไรก็รู้สึกว่าน่าเล่นแล้วเพราะนั้นเนี่ย component นี่คือ S tier เลย S tier นะครับก็คือแบบ มันมันมันดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วนะครับผมอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอกสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือไอ้ตัวไอ้ตัว เนี่ยครับ ตัวเนี้ย มันหลวมอ่ะมันหลวมมากอ่ะเขาน่าจะทำให้แบบมาแน่นฟิตเปรี๊ยะไปเลยมันจะได้แบบว่าเอาทั้งอย่างเงี้ยเก็บเข้าในกล่องได้แต่ว่าถ้าเอาทั้งเงี้ยเก็บเข้าในกล่องเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกไปอยู่ดีเราก็ต้องต่อดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเสร็จผมก็มักจะถอดแล้วก็เก็บแล้วเวลาจะเล่นอีกทีนึงก็ต้อง เอามาแล้วก็มาประกอบนะครับซึ่งมันน่ารำคาญนิดนึงแต่ก็ นิดเดียวจริงๆก็ง่ายๆก็แจกแจกไปแล้วก็ให้คนที่เล่นอ่ะประกอบกันเอาเองก็ได้เราไม่ต้องประกอบให้เขาหรอกนะครับ <laughs> นั่นแหละนี่นี่เป็นส่วนที่มันเกือบจะดีแล้วอ่ะมันเกือบจะแบบดีที่สุดเท่าที่จะมันจะเป็นไปได้แล้วแต่ก็ถือว่าจัดอยู่ในคุณภาพที่ดีมากๆ artwork ก็น่ารักนะครับอ่าแบบว่าแต่ละอันแบบมีแบบแพนเค้กไฟลุกอะไรพวกนี้นะครับก็ ก็น่ารักดีนะครับผมเป็นแบบว่า อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย Hawaiian Style Meatloaf นะครับ Meatloaf แม่งไม่มีเนื้อสักอันนะครับ เพราะเป็น Hawaiian หรือเปล่า ไม่รู้ก็คงเป็นเล่นกับมุกตลกของชื่อเมนูฝรั่งเขาแหละนะครับผมเรื่องบางทีเราก็ไม่ค่อย get แต่ก็ก็ทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้น่ารักดีอ่าเรื่องการได้คะแนนการอะไร ผมรู้สึกว่าโอเค make sense สนุกนะครับผมก็คือไม่ใช่ วิธีการได้คะแนนหลาย ๆ อย่าง มันไม่ได้มาจากดวง มันอาจจะมีบ้างจากการจั่วเนี่ยเพราะว่ามันมีอันนึงอ่ะที่มันได้ดีมาก ๆ เลยก็คือ ได้สาม action นะครับ นี่ดีที่สุดแล้วถ้าจั่วได้นี่คือโชคดีมาก ๆ แต่ก็ มันก็เป็นแค่ดวงเล็กน้อยที่ทำเป็นปัจจัยทำให้เกมมันสนุกขึ้น คือเกมที่มีดวงมันใช่ว่าไม่สนุกเลยนะครับ แต่มันไม่ใช่ดวงที่มันกระทบกับทุกอย่าง ไม่ใช่ดวงที่แบบว่าวัดผลแพ้ชนะกันเลยแบบพลิกได้อะไรเงี้ย มันเป็นดวงที่ต่อให้เราได้ดวงนั้นมา เราก็ต้องพยายามทำดวงนั้นให้มันดีที่สุดนะไม่ใช่แบบว่าได้ดวงแล้วปึ้งแม่งพลิกชนะใส่แต้มอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผม เพราะยังไงมันก็มีลูกเต๋าอยู่แล้ว ซึ่งลูกเต๋าเนี้ยมันกลายเป็นใช้ดวงกับระบบ push your luck ได้ดีมากๆเลย เพราะว่า มันมีทุกคนบวกหนึ่งนะครับ ทุกคนบวกหนึ่งมันทำให้เสี่ยงกับอาหารไหม้มากๆเพราะฉะนั้นเวลาเราเร่งไฟเราก็ต้องอย่าเพิ่งเร่งให้มันแบบสุดโต่งเพราะว่าถ้าเราคิดว่าไฟมันยังเร่งไม่ถึงก็เร่งกลางๆไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอผ่านตาเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวไฟมันก็จะเร่งให้เองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไฟมันเร่งจนแบบจนถึงแล้วแต่ว่าเครื่องปรุงเรายังเหยาะไม่ครบเนี่ยก็เสี่ยงที่จะไหม้ได้คือชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับ ส่วนที่ไม่ชอบแล้วกันนะครับ ส่วนที่ไม่ชอบรู้สึกไม่ไม่ค่อยเจอ คือตอนเล่นอ่ะ ผมรู้สึกเฉยๆเกมนี้นะ แต่เล่นไปเล่นมามันก็รู้สึกเออมันก็สนุกอ่ะมันก็ make sense ของมันอ่าแต่แต่ที่ผมคิดว่าผมเฉยๆกับมันเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะ weight มากกว่า เพราะว่าความลึกความอะไรมันมันไม่มีความลึกในตัวมันแทบ ไม่ได้วางแผนอะไร เรียกงี้ดีกว่าเนาะมันมันไม่ต้องวางแผนอะไรเลย มันก็แค่เล่นกับ ความแม่นยำ ความโยนแพนเค้ก <laughs> แล้วก็ความดวงอย่างนี้นิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราจะมาใช้ในจังหวะไหนอ่ามันมีมันมีการตัดสินใจให้ระดับหนึ่ง ซึ่งพอสนุกพอสนุกแบบเด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นได้เล่นกันเฮฮาได้ แต่ถ้าจะเล่นจริงจังอะไรเงี้ยอยากจะวางแผน อยากจะเอาติ้งอยากจะแบบคิดอะไรเทพๆ combo เทพๆเกมนี้ไม่มีนะครับ เกมนี้ไม่มีก็ ตอนนั้นมันไม่มันมันมันคือปาร์ตี้ family อะนะครับผมก็ ผมน่าจะแบบ expect มันไปอีกแบบหนึ่งพอเล่นมันเป็นอีกแบบทำให้ผมรู้สึกเฉยๆแต่พอมาเล่นอีกเรื่อยๆจนพอผมเข้าใจเกมแล้วผมเล่นเรื่อยๆเออก็กลับชอบมันขึ้นมา ก็กลายเป็นแบบเป็น เกม ไม่ใช่มินิเกมคือมันใช้เวลาพอสมควรแต่มันเป็นเกมที่ใช้เวลาที่แบบ มันเล่นกับใครก็ได้มันเฮฮามันดึงคนเล่นใหม่ได้ง่ายมาก คือดึงง่ายจริงเพราะแค่เห็นอุปกรณ์เขาอยากเล่นแล้ว แล้วก็อธิบายกฎไม่ซับซ้อนอ่ามีอย่างเดียวจริงที่ไม่ชอบนะครับ ต่อให้รู้สึกว่าชอบไปแล้วก็ตามคืออันนี้คือ ลืมส่งบ่อยมากๆ ผมลืมส่งทุกเกมอ่ะ คือทำสาม action ทำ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 เสร็จผมค่อยส่งทีเดียว คือในกฎเกมคือทำหนึ่ง action ส่งอันหนึ่งทำหนึ่ง action ส่งอันหนึ่งเพราะว่าเขากลัวว่าเราอ่ะจะ ทำ action เกิน หรืออาจจะทำ action ไม่ครบเลยต้องมีอันนี้ mark ไว้ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าคุณเล่นบอร์ดเกมมาอย่างช่ำชองแล้วอะแค่แค่สาม action มึงจะจำไม่ได้หรอว่ามึงทำครบหรือยังมันก็ดูย้อนหลังได้ว่าใส่อะไรไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากแถมมีถ้าแบบเล่นกับขาจริงจังเนี่ยคนอื่นก็ช่วยดูด้วยเอ้ยมึงทำครบแล้วเอ้ยมึงเหลือหนึ่ง action นะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เลย แต่ถ้าจะใช้เคยตอนเล่นกับคนเล่นใหม่หรือตอนสอนเล่นก็พยายามให้เขาใช้ สุดท้ายเขาก็ลืมเหมือนผม คือแบบลืมกันบ่อยมากจะมีบางคนที่มันไม่ลืมจริงอ่ะซึ่งมันยากที่จะไม่ลืมอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เป็นแบบสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้ หรือถ้าคิดจะใส่ตัวที่เป็นแบบ action counter มาให้รู้ว่าเราทำกี่ action แล้วก็ มันน่าจะมีไอเดียอื่นอ่ะที่ทำให้เราแบบ จำได้ง่ายกว่านี้ไม่ใช่แบบว่าใช้แล้วก็ลืมมันอาจจะมีแบบเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้จากตัวมันได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้คือผมรู้สึกว่ามันไม่ work นะครับผมเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ A La Carte นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม recommend นะครับใครที่หาเกมน่ารักน่ารักติดบ้านนะครับ แล้วก็อยากจะชวนลูกเล่นใช่ไหมหรืออยากจะชวนแฟนเล่นนะครับ เล่น สอง คนก็สนุกนะ เล่น สาม คนก็สนุก scale scaling ก็ดีดีมาก แต่ว่ายิ่งเล่นคนเยอะอะยิ่ง challenge เพราะว่ามันจะเสี่ยงไหม้เยอะมาก เพราะมันจะมีไอ้นี่ไงที่แบบทุกคนขึ้นหนึ่งอะเล่น สาม สี่ คนเงี้ยโหแบบ ถ้าเกิดว่ารีบเร่งไฟไปแต่แรกเงี้ยคือมันอาจจะไฟขึ้นทีเดียวอีก สอง แล้วมันก็ไหม้ไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าเล่น สอง คนเนี่ยไหม้ยากมากเพราะฉะนั้น อย่าเรียกว่า อ่า scaling ดีคำว่า scaling ดีคือต่อให้มันไหม้ยากมันก็ยังสนุกอยู่อะแต่ไหม้ง่ายมันก็จะยากขึ้นหน่อยแต่มันก็ยังสนุกอยู่นะครับก็เลย ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้มัน recommend นะก็รู้สึกว่าใครมีก็เล่นได้จริงๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้รีวิวเกมอะไรก็ลอง request เข้ามานะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Zemaki Gaming มีระบบ member แล้วนะ ก็สมัครกันมาได้นะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับผมเพื่อที่ผมเนี่ยเผื่อถึงจังหวะที่มันสามารถไปทำ production ได้นะ ผมก็อยากจะจ้าง ตัดต่อดีๆ กับเขาสักคนมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าจะหวังรอแต่สปอนเซอร์มันก็ไม่ได้เข้ามาเรื่อยๆ จนถึงขนาดแบบมีเป็นรายได้ที่สามารถที่จะให้มือตัดต่อได้เรื่อยๆได้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม